สถานีวิทยุศึกษา
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง รายการภาษาเวียดนาม วันนี้เสนอเป็นตอนที่ 46 ครับ ตอนที่ 46 ของวันนี้ มีชื่อตอนนะครับว่าเจือก เซา จ่าย ฝ่าย เจือก เซา เป็นคำสี่คำนะครับ มีความหมายครับ ว่า ซ้าย ขวา หน้า หลัง หน้า หลัง นะครับอันนี้เป็นภาษาไทยนะครับซ้ายขวาหน้าหลังนี่เป็นความหมายของคำสี่คำข้างต้นที่เป็นชื่อของรายการนี้นะครับ จ้ายฝ่ายเจือกเซา แปลว่าซ้ายขวาซ้ายขวา หน้าหลังเพราะฉะนั้น การเรียนภาษาเวียดนามในวันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับ คำที่ช่วยกำหนดตำแหน่งแห่งที่นะครับคือจะอยู่ ทางข้างซ้ายทางข้างขวาทางข้างหน้าหรือทางข้างหลังอย่างนี้เป็นต้นนะครับคำเหล่านี้จะเป็นคำที่ช่วยกำหนดตำแหน่งแห่งที่นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเกี่ยวกับทิศทางไปในตัวด้วยนะครับเดี๋ยวท่านผู้ฟังมาค่อยๆฟังนะครับว่าทีละคำ เราจะออกเสียงว่าอย่างไรและในที่สุดจะใช้อย่าง เริ่มจากคำแรกนะครับคำว่าจ่าย จ่ายนะครับเวลาเขาเขียนนะครับตัวนี้ถ้าท่านเห็นตัวเขียนในภาษาเวียดนามเนี่ยเขาจะใช้อักษร ตัว T แล้วก็ตัว R นะครับซึ่งก็จะเข้าใจว่า TR เนี่ยมันจะออกเสียงเข้าใจว่า TR เนี่ยมันจะออกเสียงเป็นจอจานนะครับอันนี้เป็นเสียงที่ออกเสียงตามสำเนียงเสียงมาตรฐานทางภาคเหนือนะครับ จ่าย นะครับ ก็คือจอจานไม้จัตวาสระอายอยักษ์นะครับจ่ายตัวนี้แปลว่าซ้ายนะครับซ้ายมือเนี่ยนะครับ อีกคำหนึ่งนะครับคำว่าฝ่าย ฝ่าย สังเกตนะครับว่าเวลาเราออกเสียงตอนนี้ ฝ่ายถ้าเขียนเป็นภาษาไทยจะเป็นฝอฝาไม้เอกสระอายอยักษ์นะครับแต่เสียงเอกนะครับผมจะออกเสียงเป็น ระดับเสียงวรรณยุกต์แบบควบระดับเสียงวรรณยุกต์แบบควบนะครับเนื่องจากว่าเขาใช้วรรณยุกต์ของตัวเวียดนามก็คือตัวที่เราเรียกว่าโสหอย นะครับท่านผู้ฟังคงจำได้เนาะว่า 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเราพูดถึงโสหอยนี่คือตัววรรณยุกต์นะครับมันจะเป็นวรรณยุกต์ที่เป็นระดับเสียงควบนะครับมันจะไม่ได้ออกเป็นเสียงเอกตรงๆนะแต่จะเป็นเสียงเอกโทควบกัน ลองฟังนะครับ ฝ่าย ฝ่าย คำนี้แปลว่าขวาครับข้างขวานะครับ จ๋ายแปลว่าซ้าย ฝ่ายแปลว่าขวา ขวา อีกสองคำนะครับ คำว่าเจือก เจือก คำนี้เวลาเขาเขียนเขาก็จะใช้ตัว T แล้วก็ตัว R นะครับ TR เนี่ยจะเป็นจอจานนะครับจะออกเสียงเป็นตัวจอจานเพราะฉะนั้นจะสะกดเป็นไทยได้ว่า จอจานสระอึตรีนะครับกอไก่ เจือก นะครับคำนี้แปลว่าหน้าหน้าหน้าตรงนี้หมายถึงว่าอยู่ด้านหน้านะครับไม่ใช่ใบหน้านะครับอยู่ด้านหน้านะครับคำว่าหน้าคำนี้นะครับ ออกเสียง เจือก แปลว่าหน้าที่หมายถึงด้านหน้าว่าหน้าที่หมายถึงด้านหน้านะครับอีกคำหนึ่งครับคำว่าเซา เซาคำนี้ออกเสียงง่ายนะครับ สระเอซอโซสระอานะครับเซาตัวนี้แปลว่าหลังหลังคำนี้ก็หมายถึงอยู่ด้านหลังนะครับไม่ได้หมายถึงหรืออะไรของเราเนี่ยนะครับเซาคำนี้หมายความว่าหลังก็คืออยู่ด้านหลังนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น4คำนะครับที่เรารู้จักกันในวันนี้คือคำว่า จ๋าย แปลว่า ซ้าย ฝ่าย แปลว่าขวา เจือก แปลว่าเจือก แปลว่าด้านหน้านะครับเซาก็แปลว่าด้านหลังครับคำสี่คำนี้ก็จะเป็นคำที่ใช้บอกตำแหน่ง ทิศทางหรือว่าใช้บอกที่ตั้งนะครับอย่างเช่นถ้าเราจะพูดว่าอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหลังอยู่ทางซ้ายอยู่ทางขวา ก็จะสามารถใช้คำสี่คำนี้นะครับคือใช้คำว่าจ๋าย ที่แปลว่าซ้ายใช้คำว่าฝ่ายที่แปลว่าขวาใช้คำว่าเจือกที่แปลว่า หน้าข้างหน้านะครับใช้คำว่าเซาที่แปลว่าหลังหรือข้างหลังนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังก็จะสังเกตเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าคำว่าทั้ง4คำเนี่ยนะครับเป็นคำแสดงตำแหน่งหรือแสดง ที่ตั้งนะครับดังนั้นจึงต้องมีคำอีกคำหนึ่งที่แสดงทิศทางนะครับมากำกับเพื่อบอกตำแหน่งแห่งที่หรือที่ตั้งหรือว่าบอกทิศทางของ ที่ตั้งที่เราจะพูดถึงอยู่นั่นนะครับว่าอยู่จะพูดโดยใช้คำว่าจ้ายฝ่ายเจือกเซาคือใช้ทีละคำนี้นะครับเฉยๆมันก็จะแปลว่าซ้ายหรือขวาหรือข้างหน้าหรือข้างหลังแบบธรรมดาธรรมดานี่นะครับแต่ถ้าเราต้องการแสดงตำแหน่งแห่งที่ให้ชัดด้วยนะครับเช่นว่าอยู่ ทาง ชัดด้วยนะครับเช่นว่าอยู่ ทาง ซ้ายอยู่ทางขวาอย่างนี้นะครับก็จะต้องเอาคำที่ บอกทิศทาง มาวางกำกับไว้อีกคำหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังอาจจะพอจำได้นะครับท่านที่เคยฟังมาตั้งแต่ต้นรายการเลยนะครับนำคำว่าเฝีย เฟีย นะครับสระเอฝอฝาสระอียอยักษ์นะครับ เฟีย คำนี้แปลว่าทิศนะครับ เพราะฉะนั้นในการใช้งานนะครับเราจะเอาคำว่าเฟียที่แปลว่าทิศเนี่ยมาวางไว้ข้างหน้าคำไว้ข้างหน้าคำว่าจ่ายหรือคำว่าฝ่ายหรือคำว่าเจือกหรือคำว่าเซาก็ได้ครับอันนี้จะยิ่งทำให้ แสดงความหมายได้ชัดขึ้นว่าอยู่ทิศทางด้านไหนนะครับยกตัวอย่างเช่น
สถานีวิทยุศึกษา
เราใช้คำว่าเฟียจ่ายอันนี้ก็แปลว่าอยู่ทางซ้ายนะครับ ก็คือเอาคำว่าทิศซ้ายเนี่ยมาวางมาใช้ได้นะครับเฟียฝ่ายอันนี้จะแปลว่าอยู่ทางขวา นะครับเฟียเจือกแปลว่าข้างหน้า เฟียเซาแปลว่าข้างหลังนะครับสังเกตนะครับคือในภาษาเวียดนามเนี่ยเขามีคำคำเดียวคือเฟียนะครับเฟียนี่เป็นคำกำกับทิศนะครับคือบอกว่า ทิศทางด้านไหนนะครับ แต่ว่าพอเรามาแปลเป็นไทยนะครับเมื่อเรามาแปลในภาษาไทยของเราเราจะไม่ได้แปลตรงๆว่าเป็นทิศซ้ายทิศขวาทิศหน้าทิศหลังอย่างนั้นนะครับแต่เราสามารถแปลว่าเป็นทางซ้ายครับแต่เราสามารถแปลว่าเป็นทางซ้ายทางขวานะครับ ข้างหน้าข้างหลังนะครับสังเกตว่า ถ้าซ้ายขวาเรานิยมใช้คำว่าทางในภาษาไทยนะครับทางซ้ายทางขวานะครับแต่ว่าพอเป็นหน้าหลังนี่เรานิยมใช้คำว่าข้างนะครับข้างหน้า เพราะฉะนั้นเราก็จะพบว่าในภาษาไทยของเราเนี่ยคำที่ช่วยกำหนดตำแหน่งแห่งที่หรือทิศทางเนี่ยมีเยอะแยะหลากหลายมากแล้วก็มีวิธีการใช้งานที่ค่อนข้างจะ สลับซับซ้อนมากกว่าภาษาเวียดนามนะครับในภาษาเวียดนามเนี่ยเขาใช้คำว่าเฟียนะครับคำเดียวก็สามารถเขาใช้คำว่าเฟียนะครับคำเดียวก็สามารถใช้ สื่อร่วมกันนะครับทั้งเฟียจ่าย ก็จะบอกว่าทางซ้ายเฟียฝ่ายบอกว่าทางขวาเฟียเจือก นี่คือบอกว่าข้างหน้าเฟียเซาบอกว่าข้างหลังเห็นไหมครับภาษาเวียดนามเขาใช้คำว่าเฟียทางไปกำกับใช่ไหมครับทางซ้ายทางขวาแต่พอเป็นหน้าหลังเราก็ใช้ข้างหน้าข้างหลังซึ่งก็เป็นการใช้คำเพื่อสื่อความหมายให้เข้าใจนะครับในแบบของภาษาไทยกับแบบของเวียดนามนะครับ ดังนั้น เราก็พบแล้วนะครับว่า ถ้าเราจะใช้คำว่า จ่ายฝ่ายเจือก เซาที่แปลว่าซ้ายขวาหน้าหลังนี่นะครับแล้วก็เอาคำเวียดนามมาใช้กำกับ อีกคำหนึ่งเพื่อให้รู้ว่าทิศทางว่าอยู่ทิศทางซ้ายทิศทางขวาทิศทางข้างหน้าทิศทางข้างหลังให้มันชัดเราก็เอาคำว่าฝีเนี่ยนะครับมาวางไว้ข้างหน้าคำว่า จ่าย ก็จะเป็น phía trái phía มาวางไว้ข้างหน้าฝ่ายก็จะเป็น phía phải นะครับ phía มาวางไว้ข้างหน้า trước ก็จะเป็น phía trước phía มาวางไว้ข้างหน้าคำว่า sau ก็จะเป็น phía sau sau ก็จะเป็น phía sau นะครับนี่คือวิธีการใช้คำนะครับนั้นตอนนี้ท่านผู้ฟังก็สามารถ ใช้คำว่า trái phải trước sau โดยมีคำว่า phía มากำกับ นะครับให้มีความชัดเจนมากขึ้นได้ด้วยนะครับ ทีนี้ผมจะขอเพิ่มเติมอีกหนึ่งครับที่จะมาช่วยกำกับนะครับให้มันได้ความหมายชัดเจนขึ้นคำนั้นคือคำว่าเบน นะครับอีกคำหนึ่งแล้วนะครับคำนี้ออกเสียงว่าเบนสระเอบอใบไม้นอหนูนะครับออกเสียงง่ายเลยครับเบนคำนี้นะครับ เราจะเอามาใช้แทนคำครับ เราจะเอามาใช้แทนคำว่าเฟียนะครับใช้ได้อีกแบบหนึ่งคำว่าเบนเนี่ยครับตามรากศัพท์ เดิมของเขาเนี่ยมันแปลว่าฝั่ง เหมือนฝั่งน้ำเนี่ยนะครับเพราะจริงๆอ่ะเดิมเขานิยมใช้คำนี้พูดเพื่อให้ความหมายของฝั่งแม่น้ำเช่นเขาใช้เบนทรง ทรงนี้แปลว่าแม่น้ำนะครับซอโซ่งองูเบนทรงก็จะแปลว่าฝั่งน้ำหรือฝั่งแม่น้ำนะครับดังนั้นเมื่อนำมาใช้กับคำว่า ซ้ายขวาก็จะได้ความหมายว่าอยู่ฝั่งซ้ายหรืออยู่ฝั่งขวาฝั่งขวาก็ได้เห็นไหมครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับออกเสียงว่าเบนจ่าย เบนจ่าย ดังนั้นก็คำนี้นะครับก็จะแปลว่าฝั่งซ้ายนะครับอีกคำหนึ่งเบนฝ่าย เบนฝ่าย ดังนั้นจะเห็นนะครับว่าคำว่าเบนคำนี้นิยมนำมาช่วยกำกับตำแหน่ง กับคำว่า จ่ายและคำว่าฝ่าย คือเอามาใช้เพื่อบอกว่าเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับคือเขานิยมใช้กับคำว่าจ่ายกับคือเขานิยมใช้กับคำว่าจ่ายกับคำว่าฝ่ายมากกว่านะครับคือมันมีอีกสองคำใช่ไหมครับคือคำว่าเจือกและคำว่าเซาเขาไม่ค่อยนิยมใช้เบนเจือกหรือเบนเซานะครับเพราะฉะนั้นคำว่าเบนเนี่ยเราก็เอามาพูดคู่กับคำว่าจ่ายหรือคำว่าฝ่ายที่แปลว่าเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับนี่คือความนิยมในภาษาเวียดนามจริงๆเมื่อแปลเป็นไทยแล้วก็เข้าใจกันได้ดีนะครับว่าฝั่งซ้ายฝั่งขวา bên trái bên phải นะครับส่วนคำว่าเฟียที่เราให้ตัวอย่างข้างต้นเมื่อกี้ เขาสามารถนำมาใช้ได้กับคำว่านำมาใช้ได้กับคำว่าซ้ายขวาหน้าหลังได้ทุกคำนะครับไม่ว่าจะเป็นเฟียจ่าย นะครับ ซึ่งแปลว่าทางซ้ายเฟียฝ่ายแปลว่าทางขวาเฟียเจือกแปลว่าทางข้างหน้าเฟียเซาก็แปลว่าทางข้างหลังอย่างนี้นะครับคำว่าเฟียเนี่ยใช้ได้กับทั้ง4คำส่วนคำว่าเบนยมใช้กับ Bên trái ก็คือฝั่งซ้าย แล้วก็ bên phải คือฝั่งขวา นะครับท่านผู้ฟังก็ ลองฝึกนะครับว่าตอนนี้เรามีคำสองคำ นะครับเพื่อนำมาใช้กำกับนะครับข้างหน้ากำกับข้างหน้าคำไหนกำกับข้างหน้า คำว่าจ่ายหรือคำว่าฝ่ายหรือคำว่าเจือกหรือคำว่าเซานะครับคำสองคำนั้นก็คือคำว่าเฝียและคำว่าเบนนะครับคำว่าเฝีย สามารถนำมากำกับ คำว่าจ่ายหรือฝ่ายหรือเจือกหรือเซาได้ทั้ง4คำหรือเซาได้ทั้ง4คำนะครับด้วยความนิยมเขาก็นิยมใช้ได้ทั้ง4คำส่วนคำว่าเบนนะครับก็จะนิยมนำมากำกับ2คำนะครับคือกำกับคำว่าจ่ายที่แปลว่าฝั่งซ้ายแล้วก็กำกับคำว่าฝ่ายที่แปลว่าฝั่งขวา นะครับเอาละครับทีนี้เคยแล้วนะครับว่า เรามีคำว่าจ่ายมีคำว่าฝ่ายมีคำว่าเจือกมีคำว่าเซา
สถานีวิทยุศึกษา
แล้วเราก็รู้จักการนำคำว่าเฝียนะครับที่แปลว่าทิศนั่นนะครับเอามาวางไว้ข้างหน้าก็จะเป็นเฝียจ่ายเฝียฝ่ายเฝียเจือกเฝียหน้าก็จะเป็นเฝียจ่ายเฝียฝ่ายเฝียเจือกเฝียเซาและคำว่าเบนนะครับก็นิยมพูด คู่กับคำว่าเบนจ่ายหรือว่าเบนฝ่ายนะครับตามความหมายนะครับทีนี้ผมจะลองให้ตัวอย่างประโยคครับ นะครับเราลองเอาคำที่เราฝึกเรามาลองสร้างเป็นประโยคนะครับอย่างเช่นว่า จะเป็นประโยคแบบง่ายๆแล้วกันนะครับว่า สมมุติว่าเราอยากจะพูดว่านะครับฉันจะไปทางซ้าย หรือฉันจะไปทางขวาหรือฉันจะไปข้างหน้าหรือฉันจะไปข้างหลัง อันนี้เป็นประโยคง่ายๆนะครับเราลองมา เอาคำเมื่อกี้มาทำเป็นประโยคนะครับ อาจดูทีละประโยค นะครับประโยคที่1ครับฉันจะไปทางซ้าย ฉันจะไปทางซ้ายนี่นะครับ จะพูดเป็นภาษาเวียดนามว่า Tôi sẽ đi phía trái. Tôi sẽ đi phía trái ท่านผู้ฟังค่อยๆจดตามทันนะครับ Tôi ก็แปลว่าฉันนะครับ sẽ คำนี้แปลว่า จะนะครับ đi ก็แปลว่าไป phía phía อันนี้คือบอกทิศนะครับ phía trái ก็คือจะไปทางซ้ายนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมพูดเร็วขึ้นนะครับ Tôi sẽ đi phía trái. Tôi sẽ đi phía trái นี่ก็แปลว่าฉันจะไปทางซ้ายนะครับ ถ้าเราจะไปทางขวา ก็จะพูดเป็นภาษาเวียดนามได้ว่า Tôi sẽ đi phía phải. Tôi sẽ đi phía phải นะครับเพราะคำว่าฝ่ายเนี่ยแปลว่า ขวา phía phải ก็ทางขวา đi phải ก็ทางขวา đi phía phải ไปทางขวาเห็นไหมครับ sẽ đi phía phải จะไปทางขวา Tôi sẽ đi phía phải ฉันจะไปทางขวา นะครับการแปลในภาษาเวียดนามเนี่ยก็ค่อนข้างง่ายนะครับก็คือ เราสามารถทีเดียวร่วมกับ การใช้คำนะครับเป็นไปตามลำดับซึ่งก็คล้ายๆกับภาษาไทยนะครับเอาละอีกประโยคนึงครับ ฉันจะไปข้างหน้านะครับประโยคที่บอกว่าฉันจะไปข้างหน้าก็จะพูดเป็นภาษาเวียดนามได้ว่า Tôi sẽ đi phía trước. Tôi sẽ đi phía trước. Trước นี่แปลว่าข้างหน้านะครับ phía trước นะครับก็คืออยู่ทางข้างหน้านั่นเอง Tôi sẽ đi phía trước ฉันจะไปข้างหน้านะครับคือจะไปทิศทางข้างหน้า ถ้าอีกประโยคนึงฉันจะไปข้างหลัง Phía sau. Tôi sẽ đi phía sau นะครับนี้ประโยคนี้บอกว่าฉันจะไป ข้างหลังเอาละก็เราก็ได้ ทางที่จะไป4ทางนะครับใครจะเลือกไปทางซ้ายใครจะเลือกไปทางขวาใครจะเลือกไปทางข้างหน้าหรือใครจะเลือกไปทางข้างหลังก็สามารถพูดเลือกไปทางข้างหลังก็สามารถพูดประโยคทั้ง4ได้นะครับผมทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ฉันจะไปทางซ้ายพูดเป็นภาษาเวียดนามได้ว่า Tôi sẽ đi phía trái. ฉันจะไปทางขวาพูดเป็นภาษาเวียดนามได้ว่า Tôi sẽ đi phía phải. ก็พูดเป็นภาษาเวียดนามได้ว่า Tôi sẽ đi phía trước. ฉันจะไปข้างหลังก็พูดเป็นภาษาเวียดนามได้ว่า Tôi sẽ đi phía sau. เอาละครับท่านผู้ฟังก็พูดได้ เป็นประโยคแล้วนะครับทีนี้ เพิ่มเติมเคล็ดนิดหน่อยนะครับเป็นเคล็ดลับนะครับในการเติมเคล็ดนิดหน่อยนะครับเป็นเคล็ดลับนะครับในการใช้ทางภาษานะครับก็คือในสถานการณ์ของการพูดจริงๆเนี่ยนะครับคือนอกจากว่าเราจะใช้คำว่าเฟียเนี่ยครับมาร่วมกับประโยคข้างต้นได้แล้วบางทีเวลาเราพูด ในภาษาเวียดนามพูดกันเร็วๆเนี่ยนะครับเราตัดคำว่าเฟียออกก็ได้ครับ จะยังคงสามารถสื่อสารในความหมายที่เข้าใจเหมือนประโยค เดิมนะครับเช่นประโยคเดิมเราพูดว่าฉันจะไปทางซ้ายซึ่งพูดเป็นภาษาเวียดนามนะครับว่า Tôi sẽ đi phía trái ถ้าในสถานการณ์ที่เราพูดเร็วๆนะครับเราก็สามารถพูดได้ว่า tôi sẽ đi trái นะครับคือฉันจะไปซ้าย ซ้าย ถ้าแปลเป็นไทยก็แปลตรงๆว่าฉันจะไปซ้ายอย่างนั้นนะครับก็สามารถสื่อสารได้ความเข้าใจว่า คนนี้กำลังจะเดินไปทางซ้ายนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นฉันจะไปทางขวาก็พูดสั้นๆก็ได้ว่าครับว่า tôi sẽ đi phải อันนี้ก็แปลว่าฉันจะไปขวาหรือฉันจะแปลว่าฉันจะไปขวาหรือฉันจะไปหน้านะครับก็พูดสั้นๆก็ได้ครับว่า tôi sẽ đi trước นะครับที่จริงประโยคนี้ครับมันจะมีความหมายแบบ2ความหมายก็คือ đi trước แบบเดินไปทิศทางข้างหน้านะครับ กับอีกแบบหนึ่งก็คือไปก่อน đi trước หมายความว่าไปก่อนอีกคนหนึ่งนะครับหรือคำว่าฉันจะไปข้างหลังเนี่ยครับ ถ้าเราพูดสั้นๆว่า tôi sẽ đi sau นะครับบางทีมันประโยคสั้นๆอันนี้มันจะมีความหมาย แบบอีกแบบหนึ่งนะครับว่าฉันไปทีหลังนะครับเพราะว่า đi trước นี่จะแปลว่าไปก่อนถ้า đi sau แปลว่าไปนี่จะแปลว่าไปก่อนถ้า đi sau แปลว่าไปหลังดังนั้นประโยค đi trước đi sau จะแตกต่างจาก đi phía trước และก็ đi phía sau นะครับ đi trước ไปก่อน đi sau ไปทีหลังนะครับ đi phía trước ไปทางเห็นไหมครับมันจะบอกทิศ ถ้า đi phía sau ก็จะไปทางข้างหลัง นะครับเอาละครับอันนี้ก็เป็นเคล็ดในการใช้ในภาษาเวียดนามนะครับเพราะฉะนั้นการที่เรามีคำว่า phía เนี่ยมันจะช่วย สร้างความชัดเจนนะครับในการพูดในประโยคว่าต้องการสื่อความหมายถึงทิศทางหรือตำแหน่งเองแต่พอเอาคำว่า phía ออกนะครับมันจะมีผลกระทบกับประโยค2ประโยคก็คือประโยคที่บอกว่า đi trước มันจะให้ความหมายอีกแบบหนึ่งแปลว่าไปก่อนนะครับกับประโยคที่ ใช้คำว่า đi sau ก็จะให้อีกความหมายหนึ่งว่าไปทีหลังนะครับนี่เป็นเคล็ดลับเล็กๆนะครับไว้จดจำเผื่อในการสื่อจดจำเผื่อในการสื่อสารจะได้ ให้ความหมายที่เข้าใจได้ถูกต้องแล้วก็เข้าใจตรงกันนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างประโยคที่มีคำว่า bên
สถานีวิทยุศึกษา
นะครับ bên สระเอบอใบไม้นอหนูเนี่ยนะครับ คำว่า bên ที่แปลว่าฝั่งครับคือจะบอกว่าเป็นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาอย่างนี้นะครับเช่น ถ้าเราพูดเป็นประโยคนะครับผมจะลองยกตัวอย่างว่า ฉันอยู่ทางฝั่งขวา แม่น้ำเจ้าพระยา ฟังดูภาษาไทยอาจจะดูยากๆหน่อยนะครับแต่พูดเป็นเวียดนามง่ายมากเลยครับหรือเราอยากจะพูดว่าฉันอยู่ทางพูดได้อย่างนี้ครับ เอาประโยคแรกก่อนนะครับฉันอยู่ทางฝั่งขวาแม่น้ำเจ้าพระยา พูดเป็นภาษาเวียดนามว่า Tôi ở bên trái sông เจ้าพระยา Tôi ở bên trái sông เจ้าพระยา Tôi bên trái sông เจ้าพระยา Tôi ở bên trái sông เจ้าพระยา Tôi ก็แปลว่าฉัน คำว่า ở คำนี้คงคุ้นนะครับแปลว่าอยู่นะครับ bên ก็คือฝั่งใช่ไหมครับบอกตำแหน่งละ trái แม่น้ำเจ้าพระยา นะครับ ทรงเจ้าพระยาทรงแปลว่าแม่น้ำนะครับเจ้าพระยาคือชื่อแม่น้ำ Tôi ở bên trái sông เจ้าพระยาแปลว่าฉันอยู่ฝั่งซ้าย แม่น้ำ เจ้าพระยานะครับถ้าเราจะบอกว่าเราอยู่ฝั่งขวา นะครับฉันอยู่ฝั่งขวาแม่น้ำเจ้าพระยาเราก็จะพูดว่า Tôi ở bên phải sông เจ้าพระยา Tôi ở bên phải sông เจ้าพระยาเห็นไหมครับคำก็แปลได้ตามลำดับเลยนะครับฉันอยู่ฝั่ง ประโยคข้างต้นนะครับ Tôi ở bên trái sông เจ้าพระยานะครับหรือว่าอีกประโยคหนึ่งคือ Tôi ở bên phải sông เจ้าพระยา ก็ มีข้อสังเกตให้เพิ่มเติมอยู่ สองแห่งนะครับแห่งแรกคำว่า ở คำนี้ แปลว่าที่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคำว่า ở เนี่ยทำหน้าที่ ở เนี่ยทำหน้าที่เป็นบุพบทนะครับก็คือเป็นคำบอกแสดง บอกตำแหน่งหรือว่าแสดงตำแหน่งนะครับ หรือว่าบอกสถานที่กำกับเพื่อให้ความหมายในประโยคนั้นชัดเจนขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ได้ รู้จักหน้าที่ของคำว่า ở นะครับที่แปลว่าที่ซึ่งเป็นบุพบทแสดงอีกแห่งหนึ่งครับ จุดสังเกตแห่งที่2เนี่ยครับเราจะพบว่าเราเพิ่มคำว่าเฟียนะครับสมมุติเราจะเพิ่มคำว่าเฟียที่แปลว่าทิศทางนี้นะครับเข้ามาใช้ในประโยคนี้ก็จะได้ให้ความหมายที่ชัดขึ้นนะครับเช่นประโยคเดิมเขาพูดว่า Tôi ở bên เขาพูดว่า Tôi ở bên trái sông เจ้าพระยา อันนั้นประโยคนี้นะครับแปลว่าฉันอยู่ฝั่งซ้ายแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมครับเราเพิ่มคำว่าเฟียเข้ามาในประโยคนี้ก็ได้นะครับ เช่น Tôi ở bên phía phải Tôi ở bên phía phải sông เจ้าพระยา ถ้า ở bên phía phải ก็จะแปลว่าอยู่ฝั่ง ทางนะครับ ทาง ขวาของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับคำว่าเฟียสามารถของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับคำว่าเฟียสามารถนำมาเติมไว้อีกคำหนึ่งก็ได้นะครับ bên phía phải ก็จะแปลว่า ฝั่ง ทางขวา ใช่ไหมครับ ถ้าเราพูดว่า bên phía trái ถ้าเราพูดว่า bên phía trái ก็จะแปลว่าอยู่ฝั่งทางซ้าย Tôi ở bên phía phải sông เจ้าพระยา ก็แปลว่าฉันอยู่ฝั่งทางขวาแม่น้ำเจ้าพระยา Tôi ở sông เจ้าพระยา ก็แปลว่าฉันอยู่ทางฝั่งซ้าย แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ดังนั้นวันนี้ท่านผู้ฟังก็สามารถใช้คำที่มีความหมายบอกทิศทางหรือว่าบอกตำทิศทางหรือว่าบอกตำแหน่งนะครับ ซึ่งผมยกคำ4คำที่เป็นที่นิยมเลยนะครับ จะพูดว่าซ้ายขวาหน้าหลังในภาษาเวียดนามนะครับ ก็คือคำว่าจ่ายที่แปลว่าซ้ายคำว่าฝ่ายที่แปลว่าขวาคำว่าเจือกที่แปลว่าหน้าคำว่าซ้ำนี้เมื่อนำมาใช้บอกกำกับตำแหน่งแห่งที่ในภาษาเวียดนามใช้อย่างไรนะครับ ก็เราก็พบว่ามันสามารถใช้ให้ชัดเจนได้โดยมีคำระบุตำแหน่งหรือทิศทางเข้ามาให้ความหมายชัดขึ้น ก็คือคำว่าเฟียนะครับ ที่แปลว่าทิศทางเนี่ยครับกับคำว่าเบนที่เช่นเฟียจ่าย เฟียฝ่ายนี่ก็พูดได้นะครับ ก็จะบอกว่าเป็นทิศทางซ้ายทิศทางขวาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าเราใช้คำว่าเบนก็จะนิยมใช้กับคำว่า bên trái bên phải นะครับ คือฝั่งซ้ายฝั่งขวานั่นเองนะครับ นั่นเองนะครับ และอีกคำหนึ่งนะครับที่เราได้จากบทเรียนในวันนี้ก็คือบุพบทที่แสดงตำแหน่งก็คือคำว่าเออนั่นเองนะครับคำว่าเออสะกดสระเอออ่างไม่เอกออ่างเนี่ยครับคำว่าเออจะเป็นบุพบทแสดงตำแหน่ง ซึ่งมีความหมายว่าอยู่นะครับ เช่นอยู่ข้างซ้ายนะครับ เออเฟียจ่าย อยู่ข้างขวานะครับ เออเฟียฝ่าย อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถสร้างประโยคให้เข้าใจนะครับ เกี่ยวกับการระบุตำแหน่งแห่งที่ได้ชัดขึ้นในนะครับ ผมขอตอบจดหมายท่านผู้ฟังนะครับ ที่เขียนมาถามว่าประโยคแบบนี้จะพูดเป็นภาษาเวียดนามอย่างไรนะครับ ประโยคที่บอกว่าพวกเราจะเดินทางอย่างไรประโยคนี้จะออกเสียงเป็นภาษาเวียดนามว่ายังไงนะครับ ก็ออกเสียงพูดเป็นภาษาเวียดนามนะครับว่าจุงตาพูดเป็นภาษาเวียดนามนะครับว่าจุงตาแสดีเถนาวนะครับจุงตาแสดีเถนาวนะครับจุงตานี่แปลว่าพวกเราแสแปลว่าจะ ไปอย่างไรนี่ครับคือดี อย่างไรนี่ออกเสียงว่า thế nào ก็พูดเป็นภาษาเวียดนามว่า chúng ta sẽ đi thế nào นะครับอีกประโยคนึงนะครับแล้วจะตอบว่าพวกเราจะเดินไปเพราะฉะนั้นก็พูดเป็นภาษาเวียดนามได้ว่า chúng ta sẽ đi bộ นะครับ chúng ta นี่ก็คือแปลว่าพวกเรานะครับ sẽ แปลว่าพวกเรานะครับ sẽ แปลว่าจะ đi bộ แปลว่าเดินคือเดินเท้านะครับ chúng ta sẽ đi bộ ก็แปลว่าพวกเราจะเดินไปนะครับนี่ก็เป็นการตอบคำถามนะครับถามคำถามในรายการของเรานะครับรายการของเราในวันนี้ Chương trình hôm nay đã hết. Xin cảm ơn quý khách đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
สถานีวิทยุศึกษา